ฮาร์โมนีเอสคว้ารางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมประจำปี 2024 จากผลิตภัณฑ์ Sweet Ice Grape Serum บริษัทฮาร์โมนีเอสจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ที่มีผลงานวิจัยรองรับ ภายใต้แบรนด์ฮาร์โมนีเอสรับรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม Swiss Ice Grape Serum จากงาน THE QUALITY Awards 2024 จัดโดยเครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม SQC ซึ่งเป็นเครือข่ายนักธุรกิจจากภาคส่วนองค์กรธุรกิจ และภาคีที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนร่วมกันผลักดันภาคอุตสาหกรรมไทย ให้เดินหน้าเพื่อก้าวสู่อุตสาหกรรม 4.0 อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอลชลธิชานะคะ เป็น CEO แบรนด์ Harmony S Thailand ค่ะ
ถามความรู้สึกสักนิดหนึ่งค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับให้มาแบบว่าให้ถูกคัดเลือกให้รับรางวัลนี้ค่ะ
อา
ค่ะ ของแบรนด์ของเรานะคะ Harmony S นะคะ ตอนนี้นะคะมี product 1ตัวที่วางจำหน่ายแล้วนะคะ เป็นเซรั่มค่ะ เป็นเซรั่มนะคะ ที่มีสารสกัดนะคะที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วมีงานวิจัยรองรับทุกๆตัวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมี plan ที่จะวางขายในต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม
ก็จะมีประเทศลาวประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็จะมี shop ในประเทศไทยค่ะที่เราจะวางขายอยู่ค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงผลลัพธ์ของมันสักนิดหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะมันเน้นหรือว่ามันเด่นช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะสารสกัดหลักๆของแบรนด์เรานะคะที่จะมีนะคะก็จะมีเป็นองุ่นน้ำแข็งนะคะ Sweet Ice Grape นะคะตัวเนี้ยค่ะจะช่วยเรื่องริ้วรอยรูขุมขนนะคะให้ตื้นกระชับขึ้นนะคะมีลูกพรุนค่ะที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสสีผิวหน้าสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีไฮยาค่ะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นหน้าอิ่มน้ำอิ่มฟูค่ะแล้วที่สำคัญเลยนะคะของเรานะคะมีสารสกัดที่เรียกว่าอูกอนค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบของผิวจากฝุ่นควันมลภาวะ PM 2.5 ค่ะ
ผลลัพธ์ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อย่างที่เราแบบรับรีวิวจากลูกค้ามานะคะถ้าเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้นผิวอิ่มน้ำอิ่มฟูอะค่ะเพียงชั่วข้ามคืนค่ะก็คือจะเห็นผลเลยส่วนเรื่องความขาวกระจ่างใสนะคะประมาณ14วันค่ะ
อืมมีเทคนิคเฉพาะสำหรับการใช้เซรั่มไหมคะ
ค่ะก็คือเราแนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะที่ซื้อไปทุกท่านนะคะทาเป็นประจำเช้าก่อนนอนทุกวันนะคะคือหมด1ขวดเนี่ยเห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะว่าหน้าเราจะแบบเปลี่ยนแปลงไปหน้าใสขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ
ค่ะเป้าหมายต่อไปของเราเราได้วางแผนให้กับแบรนด์ยังไงบ้างคะเพราะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะมีการจัดจำหน่ายเนาะยังไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ
ถ้ามันประสบความสำเร็จจะมีออกลายสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีค่ะตอนนี้นะคะเรามีสินค้าตัวที่จะออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะคะจะเป็นเจลลี่ค่ะเป็นอาหารเสริมค่ะเป็นเจลลี่ที่แบบว่ามีโปรไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โซเดียมอยู่ในตัวเดียวกันเลยค่ะแล้วก็จะมีครีมกันแดดเป็นเนื้อไฮบริดค่ะตัวนี้ก็กำลังจะวางขายเร็วๆนี้ค่ะ
อืม อืมณปัจจุบันตอนนี้ผลิตภัณฑ์เรา วางจำหน่ายแบบตัวแทนหรือว่าเราขายตรงของเราอย่างเดียวยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะมีช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือจะเป็นเพจ Facebook ค่ะ ชื่อ Harmony S Thailand ค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อ Harmony S ค่ะ แล้วก็เรากำลังจะมีวางที่หน้าร้าน Castle C ค่ะ ค่ะก็ฝาก Harmony S นะคะกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจใช้ดูค่ะ เพราะว่าสินค้าที่เราทำมาทุกตัวนะคะ เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ การันตีคุณภาพมีงานวิจัยรับรองจริงๆค่ะ